เอาไปปล่อยนะแบบเอาไปปล่อยนะ
เอาไปปล่อยเลย
ปล่อยตรงไหนอะ
เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดึงอย่าดึงมันจะบินแล้วเฮ้ยมันบินแล้วเห็นไหม มันบินไปแล้วแม่พาไม่ได้ดูแล้วทีนี้ แม่พาไม่ได้ดูแล้ว ปล่อยทำไมอะ
ดูได้ตัวหนึ่ง
ไม่ได้หรอกบินไปหมดแล้ว
เอ้า ก็ดูได้ตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันจะกระโดดกัดคอฮาเวสแล้ว
เฮ้ยอย่า หายไปไหนบัว หายไปไหนเนี่ย น่ะ ไหนน่ะ น่ะ
นอน อย่า
จับได้แล้ว
ข้างหลังเนี่ย3ตัวเนี่ย
ไหนไหนอ่ะ
ก็เนี่ยจะเหยียบอยู่แล้วเนี่ย
เฮ้ย
เอาดิจับดิเร็ว จับจับ
จับ
จับเหมือนกันไม่ได้เดี๋ยวคัน
นะ
ไม่ได้แล้ว
เอาก็ไม่ใส่ถุงไว้อะ เดี๋ยวมันก็วิ่งหนีหมดอะ
นี่หนูจับได้แล้ว
มันคือแมงอะไร
เย้
คือแมงอะไรอ้าวหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว จับได้แล้ว
นี่ได้แล้วครบแล้ว
เฮ้ยได้แล้ว
ครบแล้ววันนั้น
ครบอะไรแล้วนุ่นอีกหนึ่งตัวนุ่นนี่อีกหนึ่งตัวนี่
ไหน
ไหนน่ะ
เฮ้ย จับได้แล้ว จับได้แล้ว
อุ้ย
อ้าว ปล่อยมันหนีเถอะเวทปล่อยมันหนีไปสิมันอยากไปไหนก็ปล่อยมันไป
หลุดไปแล้ว โน่นโน่นโน่นอีกตัวหนึ่งไปนู่นแล้ว
ไหน
นู่น
โอ้
กิ่งไปนู่นแล้ว
จับมันไว้ โอ้จับมันไว้ ไปแล้ว โอ้ย จับไปพี่หน่อย
มาเร็ว จับมา
เย้
เอามันต้องไข่ไว้ เย่จับได้แล้ว
มีอีกไหม มีอีกไหมลองหาดูดิ อ๋อนี่ไง
ดูตรงนั้น
เนี่ยใช่ไหมเนี่ย นี่อีกตัวนึงเนี่ยไปจับโปเกมอนใช่ไหมเนี่ย
เอา แต่ ไม่มันหนูคนรู้
จับดิจับดิ
แต่หนูจับไม่เป็นเลย
เฮ้ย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  จะใช้มือจับ ใช้ไม้จับ
ไม่ได้ไหนแล้ว วันนั้นมันไปไหนแล้ว
เฮ้ย ลอยไปตรงนั้นจับมันเลย เย่จับได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาๆเดี๋ยวเขาตายหรอก จับแรงเกิน
เขาไม่ ไปเขาหลงตา
เอาแล้วไปตีคอตัวเองไม่คันเหรอ ฮะเขาจับแมงบ้งแล้วไปตีคอตัวเองอ่ะ เอาไปเตะทำไมอ่ะ
เตะไข่
เดี๋ยวเหล็กก็ทิ่มเท้าหรอก
เฮ้เข้าบ้านแล้ว
ไปมีนู่นอีกหนึ่งตัว ไปดูดิตรงนู้นน่ะ ที่กระสอบปุ๋ยตาน่ะ เออไปดูดิ ตรงนั่นน่ะ ใกล้ๆกับพื้นนั่นน่ะ
เจอแล้ว
นี่ไงพื้นเนี่ย
ไหน
สองตัวน่ะ
ไหน
นู่นจุดกองดินมันก็มีไว้
น้อยเนาะ
นู่นน่ะกองดินนั่นน่ะ
น้อยน้อยเนาะ น้อยมันอยู่ตรงไหนเนาะ
เฮ้ย
นี่ไงเยอะแยะเลยเนี่ย
ไหน
แมงอ่ะ
คุยแมง
เฮ้ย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 มันจะหนีแล้ว นั่นนั่นนั่นมันจะหนีแล้วเว้ย
ได้แล้วอุ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เย้เท่านั้น เอามีตรงนี้ มีตรงนี้ตัวนึงเนี่ยพวกนั้น
นี่ข้างนอกนี่เยอะแยะมาเล่นข้างนอกนี่
นี่ตรงนี้เหลือตัวนึง
มาเล่นข้างนอกนี่
นี่ไงพวกนั้นนี่ไงพวกนั้น ตาไม่มองเลยล่ะ
ไม่มองอะไรอ่ะ
ตาไม่มองตัวนี้เนี่ย
ลูกเอาดูลูกหน่อย
ดูรูปอะไรล่ะ
ด
ไปดูดิ
ู
รูปอะไรอ่ะ
คุย แมง
นี่นะ
ใช่ไหม
เอา
ไปนู่นแล้วเวทมาอีกตัวแล้วแล้วดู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 
ฮะ
นู่นนู่นนู่นขยับได้ด้วยนะนั่นนั่น
เฮ้ยบินบิน
นู่นนู่นนู่นขยับไปนู่นแล้ว
ฮะไหน
ก็นี่ไง
มันช่วยจับได้
จับดิ เออ
เพราะมันช่วยจับได้น่ะ
เออแล้วเราต้องทำยังไงล่ะ
ต้องจับมันให้ตาย
เอา
แล้วพี่จับมันได้แล้วดูดิ
จับมันตายเลยเหรอ
อุ้ย มันวิ่งมันจะว่าย พี่จับเอง
นี่
อุ้ยเฮ้ย จะไปหมดเลย
เรามาใส่ถุงไว้ มาอยู่ด้วยกันอย่างนี้ครับ นี่ไงเห็นไหม
อุ้ยมันจะไม่
อย่าเปิดเดี๋ยวมันหนีออกไป
เก็บไว้
เดี๋ยวรอ
ให้แม่พาดูใช่ไหม
ใช่
อืม
เก็บไว้แม่พาดู
อืม แม่พาจะดีใจไหมเนี่ย
ดีใจดิ
<laughs> แม่พาเขาไม่กลัวเหรอ
ทำไมแม่พาถึงไม่กลัว
เขาไม่กลัวแมงบ้งเหรอ
ทำไมแม่พาถึงไม่กลัว
เขากลัวไหม
เขาไม่กลัว ไอ้ยังไม่เขาจะกระโดดไป
ปิดไว้ก่อนใช่ไหมเดี๋ยวมันบินหนีใช่ไหม
ใช่
อืม
เดี๋ยวแม่พาไม่ได้ดู
อืม
เอามาเดือดใจ
อืม
เฮ้ยอย่าเปิด
เปิดมันก็บินแล้วน่ะ เฮ้ยเวทอย่าแกล้งพี่
อุ้ย
น่ะเห็นไหมวิ่งเลยพอเปิดปุ๊บวิ่งเลย นู่นแล้ว จับมาแล้วติดมาแล้ว
เฮ้ย
ใส่ไว้ พอเดี๋ยวมันตายหมดหรอก
อย่างต้องของไว้ในนี้แหละ
เออไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านร้อนไป
ใช่
เดี๋ยวเราไปพามาก่อน
ไม่หนูจะดู
ไม่ต้องดูหรอกมันไปไหนไม่ได้หรอก ไป อย่าแกะทิ้งเรี่ยราด เก็บทิ้งด้วย ไป เข้าบ้าน เดี๋ยว เข้าบ้านไป
ว่าภาษาจีน
อย่าเล่นน้ำมันนะ
แคทบีท
เออ
แคทจัม
แคท go แคท go
เบอร์แคท
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
บิ๊ก
ว่าเกมาทู
เฮ้ยเด็กตัวนึงน่ะมากองดิน
ใช่หรอก
ใช่ที่
ไม่ใช่หรอก
ใช่ หนูไป แล้วหนูไปเอาอยู่ นั่น